สวัสดีวัยรุ่นวันสงกรานต์ที่วันๆเอาแต่นั่งหาไข่ใน Roblox กันนะฮะ ก็วันนี้นะฮะแล้วก็มาอยู่ใน map Geometry Defense เช่นเคยนะ ก็ช่วงนี้เรียกได้ว่าแต่ละ map นะฮะก็ทยอยการอัปเดตเทศกาลอีสเตอร์กันมาใหญ่เลยนะ เช่นเดียวกันกับ Geometry Defense นะฮะเมื่อวานก็ได้อัปเดตมาแล้วนะ ซึ่งอัปเดตนี้มันจะมีอยู่ สอง ส่วนก็คือเป็น part หนึ่งแล้วก็ part สองนะ ซึ่ง part สองเอ่อคนดิสนะฮะบอกว่ามันจะมาในวันที่ ยี่สิบ นะ แต่ว่า part หนึ่งก็คือสามารถเล่นได้ตอนนี้เลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีหาไข่ทั้ง แปด ฟองของอีเวนต์นี้กันนะฮะ ถามว่าหาไข่ไปแล้วเราจะได้อะไรนะ ถ้าเกิดเราหาไข่ครบ แปด ฟองนะฮะ แล้วเรากดเคลมนะ เราจะได้สกุลเงินอีเวนต์มานะ ได้ข้างล่างเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วก็ได้ Choco Star เหรอประมาณ หนึ่ง อันนะ นี่ก็คือจุดประสงค์การหาไข่นั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มสอนวิธีหาไข่เลยแล้วกันนะฮะ ก็ไข่ไม่ได้หายากมากนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึง โอเค เอาละไปลุยกันเลย ก็ไข่สองใบแรกอยู่ในล็อบบี้นะฮะ ก็ใบแรกเลยอยู่ตรงตะกร้านี่นะ แค่เดินชนนะฮะ ไม่ต้องกดคลิกนะ เรียบร้อยได้มาฟองแรกแล้ว แล้วก็ฟองที่สองนะฮะ ให้วนมาที่ข้างหลัง leaderboard ตรงนี้นะ เป็น leaderboard สีม่วง แล้วก็เราก็จะเจอกับ Pixel Egg นะ นี่ก็เดินชนเก็บมานะฮะ เรียบร้อยได้มาสองแบบแล้วนะ แล้วก็ใบที่เหลือนะฮะ จะอยู่ในด่านต่างๆนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในทีละด่านกันเลยนะ ซึ่งด่านแรกนะฮะก็คือด่าน Rainbow Land นะ ซึ่งไข่ในด่านนี้นะฮะจะมีโอกาสเกิดเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเกิดคุณไปแล้วคุณไม่เจอเนี่ย คุณก็ต้องเข้าใหม่แล้วก็นั่งสุ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะ มากันนะฮะ มาที่ฐานเรานะ แล้วก็ข้างหลังไอ้ตรงกลมๆสีเขียวเนี้ย ปกติมันจะมีไข่อยู่นะ แต่ว่านี้ผมไม่เจอ ก็ต้องออกเข้าใหม่มาด่านนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็รอบสองนะฮะดวงดีนะ ก็เข้ามาเนี่ยแล้วก็จะเจอกับไข่แบบนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะมีโอกาสเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับไข่นี้ ถ้าเกิดไม่เจอก็ต้องเข้าเกมใหม่นะ แล้วก็ฟองต่อไปนะฮะอยู่ในด่าน Forest นะ ซึ่งอันนี้มีโอกาสเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องพึ่งดวง ก็เข้าไปสู่ในด่านกันนะฮะ ก็เข้ามาสู่ในด่านนะฮะ ให้เราเดินถอยหลังมาแบบนี้นะ เนี่ยตรงต้นไม้นี้นะ มันจะมีไข่อยู่เห็นไหมเป็นไข่ต้นไม้นะ เรียบร้อยฮะ เก็บมาแล้วก็จะได้ตัวของ Nature Egg มานะ นี่ก็คือไข่ฟองที่สี่นั่นเองนะ เอาล่ะไปต่อกันเลยนะฮะ ในด่านต่อไป ด่านต่อไปนะฮะ นั่นก็คือ Ghost Forest นั่นเองนะ โอเค เข้าไปในด่านเลย โอเค ก็เริ่มเดินจากฐานศัตรูแบบนี้นะ ให้เดินถอยหลังมา แล้วคุณก็จะเจอกับนี่ต้นไม้ที่มีไข่ซ่อนอยู่นะ แล้วก็โดดเอาหัวชนนะฮะ แล้วเราก็จะได้ไข่ของเอ่อ Ghosty Egg มานะ อันนี้ก็คือไข่ฟองที่ห้ามั้งนะ โอเค ไปต่อที่ฟองต่อไปกันฟองต่อไปนะฮะอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Geometry Land นะ ซึ่งด่านนี้จะมีถึงสองฟองในด่านเดียวเลยนะ เอาเป็นว่าไปลุยกันเลยนะฮะ ก็ฟองแรกของด่านนี้นะฮะ จะอยู่ที่ข้างหลังเสาสีม่วงนะ เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีไข่ซ่อนอยู่ แล้วก็เอ่อเข้าไปข้างในแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยก็ได้ไข่มาละ แล้วก็ฟองต่อไปนะฮะ อาจจะลำบากนิดนึงนะ มันจะอยู่ตรงเอ่อที่สูงๆเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรอะเนี่ยที่ผมกำลังพยายามโดดอยู่เนี่ย คุณต้องเออใช้ skill โดดที่ดีนิดนึงนะ ถึงจะสามารถไปถึงตัวมันได้อะเนี่ย มันต้องโดดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมเออตัดภาพไปเลย โอเคเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้เฉียดไข่ไปนิดนึงนะเลยได้มาก็ได้ Chef Egg มานะฮะ นี่ก็คือไข่ฟองที่ เจ็ด นะ แล้วก็ไข่ใบสุดท้ายนะฮะ ก็คืออันนี้นะ มันจะชื่อว่า Geometry Egg มั้งผมจำชื่อมันไม่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นไข่ที่คุณไม่สามารถเดินไปหาตาม map ทั่ว ๆ ไปได้นะฮะ มันจะเป็นไข่ที่หลักการคล้ายๆกับ Geo Charm ก็คือมันจะมีโอกาส drop จากมอนตัวไหนก็ได้ที่เราฆ่ามันนะฮะ โดยไข่นี้จะมีโอกาส drop หนึ่งใน ห้าพัน จากมอนทุกตัวนะ ก็ต้องไปนั่งฆ่ามอนตัวไหนก็ได้หมวดไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็ลุ้นให้มัน drop ไอ้ไข่อันนี้นั่นเองนะ โอเค และนั่นก็คือวิธีการหาไข่ทั้ง แปด ฟองของ Geometry Defense นั่นเองนะ และถ้าเกิดเราหาเสร็จแล้วเราก็สามารถกดเคลมได้นะฮะ เนี่ย แล้วเราก็จะได้มาประมาณ สองพันห้าร้อย Choco Cube นะ แล้วก็จะได้มาอีกหนึ่ง Choco Star Choco Cube นะฮะ คุณสามารถเอาไปซื้อ Tower Event ตัวใหม่ได้นะ นี่ก็คือเป็นตัวที่มีชื่อว่า Choco Tower แล้วก็คุณสามารถที่จะเอามาซื้อ Chocolate Star ได้นะฮะ ซึ่ง Chocolate Star ถามว่ามันทำอะไรได้นะ Chocolate Star นี่คือคนในดิสนะฮะเขาบอกว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะ คุณจะต้องรออัปเดต part สองมาก่อนก็คือประมาณ ยี่สิบ เมษาแล้ว Choco Star เนี่ยมันก็น่าจะสามารถประกอบเป็น charm ได้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาพูดกันประมาณนั่นแหละ โอเคเอาเป็นว่าเป็นวันกับสำหรับการหาไข่ในวันนี้นะฮะ ก็ขอให้โชคดีกับไข่ที่มีโอกาสหนึ่งใน ห้าพัน นะ ก็บ๊ายบายฮะ